การเมืองไทยยังร้อนแรงหลังจากมีคลิปสองผู้นำลุงหลานแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีไทยสนทนากับสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโดยบทสนทนาดังกล่าวได้แสดงถึงความไม่เป็นเอกภาพระหว่างรัฐบาลกับกองทัพไทยนักวิเคราะห์ให้ความเห็นว่าการแทนตัวเองในฐานะหลานและแสดงความนับถือต่ออีกฝ่ายในฐานะลุงรวมถึงการรับปากจะดำเนินการตามที่สมเด็จฮุนเซนร้องขอทำให้คลิปดังกล่าวถูกวิจารณ์ว่านายกรัฐมนตรีไทยวางตัวไม่เหมาะสมต่อสถานะผู้นำประเทศและมีเสียงเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกหรือยุบสภาขณะที่การถอนตัวร่วมรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยหลังจากถูกเรียกคืนตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยก็ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรอยู่ไม่น้อยนั่นเพราะภูมิใจไทยมีสสมากถึง69คนดังนั้นการถอนตัวร่วมรัฐบาลครั้งนี้จึงทำให้ถูกมองว่าเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำซึ่งแน่นอนว่าในแง่มุมของผลกระทบจากความไม่แน่นอนทางการเมืองนั้นนอกจากส่งผลเชิงลบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญแล้วยังอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการพิจารณางบประมาณปี 2569 อีกด้วยโดยฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสระบุในบทวิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรีไทยประกาศไม่ลาออกไม่ยุบสภาขอเดินหน้าแก้ไขปัญหาต่างๆต่อไปอาทิวิกฤตชายแดนภาษีนำเข้าสหรัฐเป็นต้นอีกทั้งมีโผครม.ใหม่ที่ไม่มีพรรคภูมิใจไทยและรวมไทยสร้างชาติทำให้เกิดความไม่แน่นอนของการโหวตพิจารณางบประมาณประจำปี 2569 วาระ 2 และ 3 ในช่วง 13-15 สิงหาคม 2568 มากขึ้นซึ่งหากโหวตไม่ผ่านทำให้เม็ดเงินที่จะออกมากระตุ้นเศรษฐกิจในระยะถัดไปขัดสนซึ่งจะกดดันให้ GDP ในปี 2568 และปี 2569 อาจต่ำกว่าประมาณการที่หลายสำนักเศรษฐกิจคาดการไว้นอกจากนี้ยังมีความร้อนแรงฝั่งนอกสภาคือการชุมนุมมากขึ้นโดยคปท.โหมโรงปลุกมวลชน 24-27 มิถุนายน 2568 ร่วมชุมนุมใหญ่ขับไล่นายกก่อนที่จะชวนคนกรุงต่างจังหวัดชุมนุมใหญ่ 28 มิถุนายนที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซึ่งโดยปกติแล้วหากมีการชุมนุมนอกสภาจะกดดัน GDP ในส่วนของการบริโภคเอกชนการลงทุนภาครัฐและการท่องเที่ยวสอดรับกับมุมมองรองศาสตราจารย์ดร.อนุสรณ์ธรรมใจคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่สะท้อนภาพว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เสี่ยงต่อเศรษฐกิจไทยซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการพิจารณาอนุมัติงบประมาณแผ่นดินปี 2569 หากมีความล่าช้าเช่นที่เคยเกิดขึ้นกับงบประมาณปี 2567 จนการใช้จ่ายลงทุนภาครัฐขยายตัวติดลบติดต่อกัน 2 ไตรมาสช่วงครึ่งปีแรกของปี 2567 ย่อมส่งผลซ้ำต่อภาวะเศรษฐกิจที่ต้องเจอแรงกดดันจากปัจจัยต่างๆมากอยู่แล้วและล่าสุดการที่สหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามอิสราเอลและอิหร่านย่อมนำไปสู่การขยายวงของสงครามในตะวันออกกลางส่งผลกระทบรุนแรงต่อราคาพลังงานเศรษฐกิจโลกที่อาจทำให้สถานการณ์โดยรวมของเศรษฐกิจโลกอ่อนแอลงไปอีกจากนี้ต่อไปจะต้องจับตาสถานการณ์การเมืองไทยอย่างใกล้ชิดเพราะทุกการขยับของรัฐบาลย่อมส่งผลต่อความเชื่อมั่นที่เชื่อมโยงกับการเติบโตของเศรษฐกิจนั่นเอง